อยู่ภาคกลางบึง หนีตายวายบึงเลยอดเดินแม่บัวแดง แม่บัวกลางบึงที่อยากดึงมองต่อย ลมพัดพึ่งต่อยเลยถอยมาดังหมดแรง ชอบสาวก็มีหนุ่มมาซุ่มแซมเรามันแก่เกินแก่ เลยหมดแรง ไปเด็ด ขอบคุณเสียงปรบมือที่กำลังจะดังขึ้นด้วยครับ สวัสดีแม่ๆอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันนะครับที่ เป็นแฟนคลับนะครับของน้องไรอันแล้วก็ให้แรงใจ สวัสดีครับอันนี้เป็นเด็กนักเรียนใช่ไหมฮะ อันนี้อยู่ป.อะไรแล้วครับเนี่ยป.2 วันนี้ ผมมีโอกาสครับได้มา ย้อนรอยถอยหลังกับอีกศิลปินอีกหนึ่งท่าน
วันนี้ถือว่าเป็นวันเด็กด้วย
นะครับ วันเด็กแห่งชาติ เราขออนุญาต นั่ง time machine ย้อนวันวานครั้งอดีต ไปพบกับน้องไรอันสมัยตอนเด็กๆ บอกได้คำเดียวเลยครับแม่ ไรอันตอนเด็กๆน่ารักมากไม่เป็นการเสียเวลาปรบมือนะต้อนรับกับน้องไรอันสักครั้งหนึ่งครับตอนสมัยเป็นเด็กๆครับ